แสดงความยินดีนะคะ มีขอเป็นตัวแทนมอบให้นะคะ
ขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ค่ะอ่า ใช่นะทำบุญร่วมกันเกิดชาติหน้าเราจะได้เกิดมาคู่กัน ต่อไปค่ะโอเคค่ะต่อไปก็ใช้งานเด็กต่อนะคะ ร้องเพลงกันลูกเพลงเราเราเหลือเพลงอะไรนะเพลงเดี่ยวเราร้องไปแล้วใช่ป่ะ ใช่ไหมนี่ก็เป็นเพลง
โลโลโล มางานคู่ไม่มีไม่มีเพลงคู่ก็กระไรครับ
ฟังเพลงคู่ทุกงาน
เฮ้ยไมค์นี้เสียงใสยังวะโลโล
ฮัลโหลค่ะ อ้าว
โล
ฮัลโหล
โอ้ดูดิ
ฮัลโหล
โอเคโอเคสละให้สละให้
โอเค จ้ะ อ๋อ นี่ของหนึ่ง
โลโลโลครับ ของเนสอยู่นี่
อ๋อ ไหนไหนไหน ฮัลโหล ฮัลโหล โอเค ค่ะ
ครับ
ไม่ได้ดีขึ้นหรอก
ก็ ไหนๆแล้วนะ
อืม
งานใกล้จะจบแล้วล่ะ
ใช่
นะอยากเห็นทุกคนแบบว่าร้องเพลงตามไปด้วยกัน
ใช่ค่ะ
นะ มีความสุขไปด้วยกันนะครับผม
แขนชูสุดๆเลยนะคะ แกว่งไปตามตามจังหวะเพลงนะคะ ห้ามคล่อมจังหวะ <laughs> เพลงนี้น่าจะร้องได้ทุกคน
ครับ
ได้ ไม่ใช่คิดถึงดังๆ เดี๋ยวก็ร้องสลับถามหาอยู่ รู้ว่าชอบก็เลยร้องให้ฟังบ่อยๆไง ไม่เพลงนี้คือ
อืม
เคยเราเกริ่นๆมาแล้วใช่ปะ
อ่า
นิดๆหน่อยๆ แต่ว่ายังไม่เคยร้องสด
เคยถ่ายทำ เอ็ม วี ด้วย
เออ
เออ
รู้เลยว่าเพลงอะไร คิดถึงดัง
<laughs> ใช่
ๆ อ๋อไม่ใช่นะ เป็นเพลงนี้
ครับกับเพลงนี้ครับผม เพลงอะไร เออถูกต้องนะกระทันหันจ้า
ค่ะ